อ๋อ test test ฮัลโหลทุกคนได้ยินฉันหรือเปล่า นี่ฉันเองโลดอฟบูซิก ฝ่ายเทคนิคกับฝ่ายข้อมูล เวลาสำคัญแบบนี้ดันหายไปซะได้ เชื่อไม่ได้แล้วนะ งั้นตรงนี้ ฉันผู้เป็นศูนย์กลางการผจญภัย ใน Lost Belt ที่ สาม นี้ จะเป็นผู้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเอง ตั้งใจฟังกันให้ดีๆล่ะ ทันทีที่พวกเราออกจาก Lost Belt ยุโรปเหนือ และมาถึงสมุทรพเนจร พวกเราทุกคนไม่สิ ถ้าจะพูดให้ถูกก็คือ มาสเตอร์ถูกพิษของโคยันสกายาที่น่าชิงชังเล่นงานเข้า จากเค้กอาบยาพิษที่เผลอกินเข้าไปยังไงล่ะ เราจึงจำเป็นต้องหาทางช่วยมาสเตอร์กับฉันที่โดนด้วย ให้ทันก่อนจะถึงวันตาย และสิ่งที่รอคอยพวกเราที่เข้าไปยัง Lost Belt ที่ สาม เพื่อค้นหายาถอนพิษก็คือคริปเตอร์อาคุตะฮินาโกะกับ servant ของเธอหลานหลินหวางนั่นเอง พวกเรามีพวกพ้องร่วมทางคนหนึ่งนามว่านาจา กับมอเด็ก สปาราคัตและชินเคอร์สามนักปฏิวัติที่เราอัญเชิญออกมาได้ แต่ที่แห่งนั้นกลับมีจักรพรรดิที่ปกครองทุกสิ่ง ที่ครองราชย์มาถึง สองพัน ปี อย่างจินซีฮ่องเต้ อืม ปกครองมายาวนานถึง สองพัน ปี มันไม่นานไปหน่อยหรือไงเนี่ย นอกจากคริปเตอร์แล้วก็ยังมีเซียงอีผู้หาญกล้าเล่นงานจนคาเดียเกือบพ่าย แต่ก็ยังมีผู้รับสารของจินซีอย่างชินเลียงอี้ที่โผล่ออกมาช่วยพวกเรารอดไปได้ แต่ทว่าเพื่อหยุดยั้งการโจมตีไม่เลือกฝ่ายผ่านเส้นทางลำเลียงของจินซีฮ่องเต้ สปาร์ตาคัสได้เสียสละตัวเองเข้าแลกจนสลายไปในที่สุด พวกเรานั้นได้ร่วมมือกับโคยันสกายาที่เป็นปรปักษ์กับจินซีฮ่องเต้จนไล่ต้อนอาคุตะฮินาโกะได้ แต่ในตอนนั้นเองอาคุตะฮินาโกะก็เปลี่ยนร่างเผยตัวจริงในฐานะชินโซที่ชื่อว่ายูจิ ยูจิที่เล่ร่อนพเนจรมาเป็นเวลานาน โดยปรารถนาจะพบกับเซียงอีอีกครั้ง และผู้ปรารถนาจะปกครองโลกอย่างเท่าเทียมผ่านอาณาจักรชินอย่างจินซี ขณะที่วันตายของมาสเตอร์ใกล้เข้ามา เรื่องราวที่ได้โคจรมาบรรจบกัน ก็ได้เดินทางมาจนถึงบทสรุปสุดท้าย อืม มันก็คงราวๆนี้แหละนะ แต่คนที่เขียนรายงานนี่เป็นเธอไม่ใช่หรือไง นี่ฉันจำเป็นต้องเล่าแน่เหรอ เอ่อ ถ้างั้นฉันขอตัวไปดูแป้งโดขนมปังที่หมักค้างคืนเอาไว้หน่อยแล้วกันนะ บ๊ายบาย